สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ เอาละครับ เริ่มจะทำการวิ่งดินกันแล้ว กับบ่องานหลวงของหัวหน้าจร๊ย นี่ผมว่าแล้วจะต้องหาดินมาใส่ ไม่หาไม่ได้หรอกมันเชิดโพดหน้ามันชัน ลงไปแล้วครับ ลงไปแล้ว เดี๋ยวแกจะหาดินแห้งๆใส่ก่อนนะ ตรงไหนมันแห้งล่ะ เอานี่ดูก่อน ท่อสิ่งก็สูบน้ำนั่นแหละ ส่วนเจ้าส้มเช้งมีหน้าที่คอยทอยดินนะ รถหกล้อนี่ถอยมาแล้วก็ เวียงดินออกมาด้านข้างครับ ขยายให้มันกว้างครับ นี่งานนี้เจ้าส้มเช้งสบายเลย ไม่ใช้รถไถครับ ใช้แม็คโครเอาใช้เจ้าส้มเช้งเอาในการทอยดิน ให้มันกว้าง ขยายให้มันกว้างครับ ถนนทางนี้ อ่ะได้ดินแล้วครับ ได้ดินแล้ว เอาดินนี่เลยฮะหัวหน้า นี่ต้องอาศัยดินแห้งนะ นี่ล้วงเอาข้างถนนเลย เพราะยังไงมันก็ต้องเป็นคูอยู่แล้ว กว้างอยู่แล้ว อย่ายืมก่อนยืมก่อน เพราะว่าต้องการใช้ดินแห้ง ยืมก่อน โอ้โหโอ้โห ตรงนี้แห้งดีเหมือนกัน นี่เกียร์เรียบร้อยแล้ว เดินย่ำสักหน่อยหนึ่ง เอ้ย ย่ำอะไรมาย่ำไกลแท้ เอ้ยเนาะ เอา ดูเอาฮะ ไม่พอหรือเปล่า ต้องเอาดินมาเสริมอีก สงสัยต้องเอาดินมาเสริมอีกครับ ไปหาเอาดินแห้งอยู่ นี่แหละ ผมว่าแล้ว ว่าไม่พอหรอก เอ้ยเอ้ย อย่ามันจะถอยตก โอ้โห นี่ควันหรือปล่องลงสีเนี่ย ฮะ เจ้ารถคงคอยเนี่ย เสียงถอยดัง ถอยหลังแล้วให้ดังเลย อ่ะไปใส่เอาดินแห้งทำทางก่อน ดูแล้วว่าจะขึ้นไม่ได้หรอกมันยังชันอยู่เห็นไหม อ่ะนี่นะฮะใส่ดินก่อน เอาดินแห้งไปใส่ตรงทางขึ้นก่อนครับ นี่ เจ้าเล็กสจวตก็คอยดันอยู่ฮะ น่าจะประมาณสัก 2-3 เที่ยว ก็น่าจะพอนะ อ่ะไปแล้วครับ ดินแห้งของหัวหน้าจร๊ย นั่นแหละเอาไปทำทางก่อนครับ ใส่น้อยๆเอา พอทางดีๆค่อยใส่เยอะๆ เฮ้ยอย่าลงไปมากเบรกอยู่ไหมน่ะ นี่ยกดำเลยเอาตรงนี้แหละ อ่ะประมาณสัก3เที่ยวนะผมก็ว่าน่าจะพอแล้วนะ กับความลาดชันน่ะน่าจะขึ้นได้ น่าจะพอฮะ อ่ะใส่ดินไปได้3เที่ยวแล้วนะ เจ้าล็อกคองคอยก็สามารถขยับถอยหลังลงไปเรื่อยๆได้ครับนี่ ยังขึ้นได้ แสดงว่าโอกาสที่จะขึ้นได้ สบายเลย แต่ตรงนู้นนี่ถ้าไปตักอยู่ตรงนู้นแหละมันจะมีช่วงประมาณ 10-20 เมตรนี่แหละ จะมาได้ไหมหรือว่าจะปูยาวเลยแต่ทางขึ้นชักเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ หัวหน้าโจ้ยเราก็ยังเอาดินแห้งข้างๆนี่แหละนี่ ดินแห้งๆนี่นะฮะ ทำก็ทำให้มันดีทีเดียวไปเลย เพราะว่าดินไม่ใช่น้อยๆหลายร้อยเที่ยวฮะ ทำทางก็ทำให้มันดีไปเลยฮะ ไม่ต้องขึ้นมาตักดินแห้งอีกนี่ เริ่มแข็งฮะเริ่มดีแล้วนะ นี่สักเริ่มถอยลงไปข้างล่างได้แล้วครับ ฮะ ลูกทีมงานบอกว่าวิ่งไม่ได้เจอหัวหน้าโจ้ยมาปุ๊บเอาเลยฮะนี่ฮะ อันไหนที่ว่าไม่ได้บอกทำให้ได้หมดนี่ นี่ไปยันถึงข้างล่างไอ้นั่นเนี่ย อีกสักเที่ยวสองเที่ยวก็น่าจะพอแล้วมั้ง หรือจะปูยาวไปผมก็ยังไม่รู้นะ หัวหน้าโจ้ยเขารู้ฮะเดี๋ยวถ้าเขา พอตอนไหนอ่ะเจ้าปีศาจก็จะเดินมาเองฮะนี่เห็นไหมเดินขึ้นสบายนี่ดำแล้วขึ้นสบายเลย โอ้โหสบายเลยคราวนี้ ยังเอาอีกยังเอาอีกน่าจะประมาณอีกสัก2เที่ยวแล้วมั้งดูท่าทาง นี่ ถามหัวหน้าแล้ว แกบอกว่า ต้องปูไปเรื่อยๆครับไปยันถึงรถไถมาแหละ สอบถามเมื่อกี้นี้ไม่งั้นไม่ได้เพราะว่าตรงที่รถไถเนี่ยมันชื้น แหมเอาดินนี่มาผสมแน่นตึ๊บเลย วิ่งคันเดียวเลย แต่งทางวิ่งคันเดียวเลยฮะเดี๋ยวถ้าแต่งทางดีแล้วเล็กสจวยก็จะขับหกล้อดั้ม ส่วนรถไถก็เอาไปจอดเพราะว่า ไม่ต้องใช้รถไถครับมีเจ้าส้มเช้งอยู่ นี่โอ้โหเห็นไหม ถ้าตัก3ตักนะ วิ่งสบายฮะ ถ้าตักมากกว่านั้นผมไม่รับประกัน นู่นเอาดินแห้งอยู่ตรงนู้นแหละฮะ โอ้ ถ้าอย่างเงี้ยไม่ต้องไปดูหรอก ดูแค่ตอนลงไปก็พอแล้วถ้าปูขนาดนี้นะปูเป็นเส้นเมนหลัก ทีนี้เจ้าปีศาจก็ยืนซ้ายยืนขวาได้เอื้อมถึงครับ ให้หกล้อยืนตรงเส้นที่ทำถนนนี่แหละยืนตรงกลางนี่แหละ สบายไม่ต้องดูก็รู้ว่าขึ้นได้ ขนาดทำทางแต่งลงไปยังขึ้นได้เลย นี่ รถบริษัทเองครับไม่มีปัญหาตักสองตัก ตักเดียวก็ยังไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าเงินไม่ได้เข้าไปไหนอยู่ในกระเป๋าเดียวครับ เดี๋ยวลองดูนะ แต่ขอร้องอย่าถอยตกมาหลุมนี้แล้วกัน ตกหลุมมานี่ดูไม่จืดเลยนะ <laughs> ถอยลงมา ดินนี้แน่นดีนะ ดูอะ ยุบอยู่แต่ยุบไม่ค่อยเยอะ นี่ แน่นดีเลย พอพอพอไม่ได้ยินหรอก ถอยไปเลยถอยไปเลย เห็นไหม ตรงนั้นยังมีหลุมอยู่หน่อยหนึ่ง มีหลุมหน่อยหนึ่งฮะยุบเป็นธรรมดาตรงนู้นฮะเดี๋ยวก็เสริมเอา เสริมให้มันดีเลยเอาให้มันดีทีเดียวเลยฮะ นี่หัวหน้าแกมองดูอยู่อ่านเกมอยู่ฮะ ว่าต้องใช้ประมาณอีกกี่เที่ยว เหยียบไม่ค่อยเท่าไหร่เองใช่ไหม สบายหัวหน้าโจยบอกมีแต่รถแรงๆ พอแล้วนะครับ รู้สึกว่าน่าจะพอแล้ว เที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายแล้ว มาแล้วครับ เจ้าปีศาจเดินลงมาแล้ว เดี๋ยวลองดู ว่าจะวิ่งได้ไหม แต่ผมมองดูแล้วนะ ยังไงก็น่าจะได้ฮะ มีการเอารถหนักย่ำอีกต่างหากดูอะ ดูเอานะ โอ้โห ไอเราก็นึกว่าจะถอยไปเทไม่ใช่ ถอยย่ำครับนี่ ประสบการณ์เหลือลายเหลือเกิน ไปเยอะนี่ นี่ พออ้าวนี่มีการเอารถหนักย่ำให้ดูเลย ว่าขึ้นได้ไหม โอ้ จะล้วงเอาตรงที่ผมยืนก็ไม่บอกเนาะเนาะ นี่มันมีรอยยุบหน่อยหนึ่ง หัวหน้าเย้ยเรากำลังเอาดินไปใส่ครับเอ้ยไม่ใช่หัวหน้าโจ้ยเราพูดผิดพูดถูกเลยผม เอาดินไปใส่ตรงที่ยุบหน่อยหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเที่ยวแรกของงานหลวงที่นี่ฮะ คันแรกคือเจ้ารถคองคอยครับว่าจะขึ้นบ่อไหวไหม นี่น้ำสูบก็เริ่มแห้งเรื่อยๆแล้วครับท่อซิ่งสูบเดี๋ยวมาดูซิว่าเที่ยวแรกหัวหน้าโจ้ยจะใส่สักกี่ตักขึ้นไหวไหม2ไปแล้วนะนี่3ตักนี่ฮะ อ่ะ นี่แหละ2ตักหน่อยๆ3ตัก เดี๋ยวมาดูกันครับว่าขึ้นไหวไหม อ่ะปาดให้ขนาดนี้แล้ว อะไรล่ะ เทตรงนี้เทตรงนี้ บางคนก็ยังไม่รู้บางคนก็รู้แล้วฮะ อะไรเมื่อเช้าก็บอกไปรอบนึงแล้วนี่หัวหน้าโจยต้องขึ้นไปบอกอีกแล้ว อ่ะ ฮึบ ระวังชนตูนะหัวหน้าเดินเร็ว เดินเร็ว โอ้โหสบายหายห่วง นี่แหละครับที่เทตรงนี้แหละหัวหน้าโทรหัวหน้าเดินไปบอกจะขยายไหลทางครับไหลถนนให้กว้างขึ้น อ่ะอันเป็นว่าอย่างคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ